หลังจากจีนถูกอเมริกาเก็บภาษีเขาบอกเขาก็จะเก็บภาษีอเมริกากลับด้วยเหมือนกันนะคะความขัดแย้งอันนี้เนี่ยอาจารย์พงศกรมองว่ามันมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน
ทรัมป์ไม่รู้จะสู้กับจีนยังไง ก็เลยพังมันทั้งโลกเลย แล้วหวังว่าสหรัฐจะเป็นคนยืนเป็นคนสุดท้าย สหรัฐอาจจะยืนได้ในแง่ของการไม่จำเป็นต้องซื้อของมากนะ เพราะว่าจริงๆสหรัฐเนี่ยไม่ไม่ปิดประเทศเลยเนี่ยไม่ต้องค้าขายกันเลยกับใครเลยเนี่ยนะเอาจริงๆนะอยู่ได้ประมาณสองปีสบายๆแต่จีนไม่ได้ จีนต้องค้าขายต่างประเทศ นี่คือความแตกต่าง ไอ้ความต่างตรงเนี้ยก็ต้องดูว่าใครอดทนกว่ากัน แต่อย่าลืมว่าคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเขาสามารถจะสั่งให้คนเนี่ยนิ่งๆได้ขณะที่คนในอเมริกานี่ไม่ไปทันไรเลยแค่สองเดือนก็เดินขบวนกันทั่วแล้วจริงป่ะเพียงแต่ว่าทรัมป์มองว่า โอเค คุณกับผมมาวัดกันว่าคนของคุณกับคนของผมเนี่ยใครจะทนกว่ากันเศรษฐกิจใครจะทนกว่ากันนะครับแล้วก็ใครจะยืนเป็นคนสุดท้าย ซึ่งก็เป็นความเสี่ยงที่น่าสนใจ ไม่หรอกคุณอาเจีย
แต่นะว่าคุณทรัมป์เนี่ย
ไป
เล่นเกมเสี่ยงถูกไหมคะคือเล่นเกมเสี่ยงโดยที่ จริงๆแล้วก็อาจจะไม่ได้มาจากข้อมูลในเชิงของตัวเลขที่คิดคำนวณมาอย่างรอบคอบสมเหตุสมผลแต่ว่าด้วยสัญชาตญาณด้วยประสบการณ์หรือว่าด้วยสิ่งที่เป็นความคิดความเชื่อของคุณทรัมป์แล้วก็อาจจะทีมของเขาซึ่งก็น่าจะมีความคิดความเชื่อในชุดเดียวกันเนี่ยมันกำลังนำอเมริกาเข้าสู่ความเสี่ยงทั้งเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็การก่อความขัดแย้งกับ
อืม
ประเทศอื่นๆทั้งจีนนะคะที่ถือว่าโอเคเป็นคู่กรณีหลักเลยนะคะซึ่งจีนก็ประกาศตาต่อตาฟันต่อฟันนะคะไม่หมอบไม่ เจรจาขึ้นมาเท่าไหร่ก็ขึ้นกลับเท่านั้นนะคะวันหลังจากวันพรุ่งนี้ที่จีน ถูกอเมริกาเก็บภาษีเขาบอกเขาก็จะเก็บภาษีอเมริกากลับด้วยเหมือนกันนะคะความขัดแย้งอันนี้เนี่ยอาจารย์พงศกรมองว่า มันมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนรอบนี้จีนเขาก็ดูมีความพร้อมนะคะในทางด้านเศรษฐกิจมากพอสมควรไซส์เศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสองแล้วก็ที่สำคัญนะคะสิ่งที่อาจจะต่างจากยุคก่อนหน้านั้นก็คือมีเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะล้ำสมัย
คือ คือก็มีนักเศรษฐศาสตร์ถึงวูฟนะ จาก เข้าใจว่าฮาร์วาร์ดมั้งจำไม่ได้ละ ฮาร์วาร์ดหรือเยลเนี่ยเขาก็ อธิบายว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำเนี่ยเรียก Hail Mary ถ้าเราดูอเมริกันฟุตบอลเนี่ยมันจะมีการขว้างบอลเนี่ยสี่ครั้ง นะครั้งที่สี่เนี่ยถ้าสมมติว่าขว้างไปสามครั้งแล้วไม่ไม่ได้ระยะเนี่ยคุณต้องเตะทิ้ง แต่สมมติคุณสามารถจะขว้างก็ได้ ขว้างไปแล้วก็ไปแย่งกันอันนี้เป็นความเสี่ยงเพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแย่งเนี่ยถ้าเกิดเป็นฝ่ายเขาฝ่ายตรงข้ามแย่งนะคุณแพ้เลยเขาคุณเขาบุกมาได้เลยนะครับ หรือถ้าคุณโชคดีคุณก็คว้าได้คุณก็จะไปชนะเลยอันนี้เป็นการเกมเสี่ยงเหมือนกับที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่าทรัมป์เหมือนเล่นโป๊กเกอร์คุณบลัฟแล้วคุณเล่นแล้วทรัมป์พูดเมื่อวานนี้หรือวันนี้นะมันเราไม่รู้เวลาของสหรัฐเป็นยังไงเทียบแล้วเนี่ยเขาบอกว่า มันจะเกิด chaos เขารู้แล้วเกิด chaos ขึ้นมาเนี่ยแล้วเขาบอกว่าให้อดทนไว้สุดท้ายเนี่ยอเมริกาซึ่งมันยิ่งใหญ่มากเนี่ยนะมันจะสามารถยืนอยู่ได้ ผมสรุปง่ายๆเลยทรัมป์ไม่รู้จะสู้กับจีนยังไง ก็เลยพังมันทั้งโลกเลย แล้วหวังว่า สหรัฐจะเป็นคนยืนเป็นคนสุดท้าย อ่ะคุณก็ไปเสี่ยงกัน Hail Mary กันได้ให้เต็มเครื่องเลยเพราะหลังจากนี้เนี่ยจะ chaos หมดเลย พอ chaos หมดเลยเนี่ยก็ดูซิว่าใครจะยืนระยะได้มากกว่ากัน สหรัฐอาจจะยืนได้ ในแง่ของการไม่จำเป็นต้องซื้อของมากนักนะครับ เพราะว่าจริงๆสหรัฐเนี่ยไม่ไม่ปิดประเทศเลยเนี่ย ไม่ต้องค้าขายกันเลยกับใครเลยเนี่ยนะเอาจริงๆนะ อยู่ได้ประมาณสองปี โดยไม่ต้องไม่ไม่เกี่ยวกันค้าต่างประเทศเลยสองปีสบายๆแต่จีนไม่ได้ จีนต้องค้าขายต่างประเทศนี่คือความแตกต่าง ไอ้ความต่างตรงเนี้ย ก็ต้องดูว่าใครอดทนกว่ากันแต่อย่าลืมว่าคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเขาอยู่กับความอึดอ่ะ เขาสามารถจะสั่งคนเนี่ยนิ่งๆได้ขณะที่คนในอเมริกานี่ไม่ไปทันไรเลยแค่สองเดือนก็เดินขบวนกันทั่วแล้วจริงป่ะ ใช่ไหมจีนมีที่ไหนขยับนิดหน่อยก็โดนแล้วดังนั้นมันไม่ไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าทรัมป์มองว่า โอเคคุณกับผมมาวัดกันว่าคนของคุณกับคนของผมเนี่ยใครจะทนกว่ากัน เศรษฐกิจใครจะทนกว่ากัน นะครับแล้วก็ ใครจะยืนเป็นคนสุดท้ายซึ่ง ก็เป็นความเสี่ยงที่น่าสนใจ อ่ะถ้าคุณไม่ไม่แต่ผมเนี่ยมีวิธีการอื่นเยอะแยะเลยนะจะทำก่อนนะ หน้านี้นะแต่ไหนๆก็เสี่ยงแล้วเนี่ยมันก็น่าสนใจว่าจีนจะยืนอยู่ได้ไหมเพราะจีนต้องพึ่งพาการค้าต่างประเทศสูงมากแล้วคนในประเทศเนี่ย จำนวนประมาณคนที่รวยที่สุดเนี่ยประมาณสักหนึ่งในสี่เนี่ยอยู่ที่ริมริมทะเลเนี่ย มันเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องส่งออกทั้งนั้นเลย และพวกนี้จะขาดทุนขนาดหนัก นี่จะเกิดปัญหาขึ้นมาคนพวกนี้แล้วคนพวกนี้มีเสียงดังมากอย่างเซี่ยงไฮ้ตอนที่มีปิดโควิดเนี่ย พอคุณปิดปั๊บแล้วคุณบอกจะปิดต่อยกันที่เนี่ยคนไม่ยอมออกมาประท้วง รัฐบาลจีนถอยเลยเขากลัวเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเป็นเกมเสี่ยงถ้ามองว่าทรัมป์อัจฉริยะนี่ผมให้ให้ให้คะแนนนะว่าทรัมป์อัจฉริยะนะไอเนี่ยคือวิธีการที่ทรัมป์จะทำลายจีน แต่ถ้าคิดอีกแบบนึงก็คือคุณไม่ได้คิดอะไรเลย <laughs> คุณเล่นไปเลยแล้วคุณก็มาดูว่าใครจะแน่กว่ากันอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้ามองว่าจะทำลายจีนได้ทำลายตรงนี้เพราะว่าอเมริกันเนี่ยไม่ว่าอย่างไรก็ตามอยู่เฉยๆก็อยู่ได้สองปีโดยไม่ต้องทำอะไร ซื้อขายกินในประเทศนั่นแหละไม่ต้องไปซื้อของใครซื้อของตัวเอง พออยู่ได้อยู่แต่ว่าข้าวของที่เป็นของเล็กๆน้อยๆของราคาถูกทั่วไปเดี๋ยวจะไม่มีคุณต้องหันกลับไปพวกหัตถกรรมง่ายๆของพื้นบ้าน ที่เป็นคนอเมริกันไม่ค่อยได้ทำแล้วเนี่ยมันต้องไปหายากหน่อยแค่นั้นเองก็มันจะราคาแพงขึ้นแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ย สงครามราคาจะทำทุกทั้งสองฝ่ายเนี่ยที่เป็นตัวหลักก็คือตัวสหรัฐกับจีนเนี่ย มันจะมี supply chain ทั้งสองฝ่ายเนี่ยที่ไขว้กันอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันจะพังทั้งคู่ อยู่ที่ว่าใครจะยืนได้ อ่ะก็ลองเสี่ยงดูว่าให้เชียร์ทรัมป์แล้วกัน หรือว่ามีคนเชียร์ทรัมป์เยอะเหลือเกิน ผมฟังฟังดูแล้วก็เชียร์ไปได้ยังไงอ่ะเชียร์เชียร์เชียร์เผื่อจะชนะจีนได้มันเป็นลูกเดียวนะ ถ้าถ้าในในความคิดของทรัมป์ที่อาจจะชนะได้
ค่ะ ทีนี้คือถ้า บางฝ่ายวิเคราะห์ทรัมป์นะคะ ก็วิเคราะห์ว่าคุณทรัมป์เนี่ยเป็นนักธุรกิจมาก่อนนะคะ คืออาจจะต้องการดีล ต้องการเจรจา บางคนก็เทียบกับที่เขาทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็คืออาจจะต้องไปบีบนะคะ เพื่อที่จะได้ซื้อบ้านซื้อที่ดินนะคะ ก็อาจจะยังใช้กลยุทธ์เดิมๆอยู่นะคะ แต่ท้ายที่สุดนะคะ ก็ต้องการดีลอยู่ดี ไม่ต้องการสงครามหรือว่าไม่ต้องการ เอ่อ สิ่งที่เป็นความเสียหายในทางเศรษฐกิจหรอกนะคะ อาจารย์พงศกรประเมินยังไงบ้างคะ เป้าหมายของเขามันอาจจะไม่ใช่ความขัดแย้งรุนแรงระดับ ความเสี่ยงเชิงสงครามนะคะ ก็เพียงแค่ต้องการผลลัพธ์ในการเจรจาหรือผลประโยชน์เท่านั้น
ผมก็ยกตัวอย่างง่ายๆนะมีหมอมาบอกว่าให้คุณเนี่ยออกกำลังกายสักหน่อยสุขภาพจะได้ดีแล้วคุณบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เป็นป่วยแล้วก็ไปหาหมอ ไอ้เรื่องที่คุณทำทุกวันเนี่ยหมอก็เห็นแล้วว่าคุณเนี่ยมีความเสี่ยงคุณสูบบุหรี่มากกินเหล้าจัดนอนดึก แล้วก็ทำงานทำรุ่งหามค่ำคุณอาจจะช็อกตายได้นะคุณไปคุณพักผ่อนหน่อยได้ไหม แต่สิ่งที่ทำทำเนี่ยคือทำ ปัจจัยเสี่ยงขึ้นมาเต็มไปหมดเลย แล้วหวังว่าจะว่าจะชนะ นะครับแล้วปัจจัยเสี่ยงเนี่ยคู่กรณีของคุณเนี่ย ไม่ใช่คู่ค้าธรรมดา เขาแข็งแกร่ง ในระดับประเทศซึ่งใหญ่มากใหญ่กว่าคุณด้วย นะแล้วตัวของจีนเนี่ยก็มี collateral เนี่ยก็คือมีฐานทรัพยากรในมหาศาลที่เขาจะเลี้ยงดูตัวเองได้พอสมควร อ่าตอนนี้จะดูที่ว่าเขาจะคนที่อยู่ริมทะเลเนี่ยจะยอมไหมแค่นั้นเองที่ที่เสียจากการส่งออกเนี่ยแต่กลับไปเป็นจีนสมัยคอมมิวนิสต์ได้ไหม อันนี้ต้องต้องดูว่าจะยังไงถ้าเขาเขายืนอยู่ได้แล้วคุณยืนไม่ได้เนี่ยคุณก็ไม่เหลืออะไร นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย จีนก็อาจจะกลายเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งแทนคุณไปเลยเพราะคุณทำลายประเทศ The Economist เนี่ย นิสารที่ผมอ่านประจำเนี่ยนะ เขาก็ทำรูปทูบทำมาเลื่อยเลื่อยประเทศอเมริกาทำรูปเป็นแอนิเมชันนะกำลังเลื่อยสหรัฐอยู่เออนั่งดูอยู่ก็โอเค
ค่ะ
คืออยู่ดีๆก็คุณจะชนะจีนอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าโอเคจีนเขาจะมีบริกส์มีคนมีโอเคประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของโลกไปอยู่กับเขาแต่มันไม่อยู่จริงไงของคุณ จี เจ็ด เนี่ยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ก็จริงมูลค่าจริงแต่ว่าคุณแข็งจริงไงคุณยืนตรงนี้ไปคุณก็ชนะแต่คุณคิดไม่เป็นไง แล้วคุณอยากจะทำเรื่องแปลกๆอะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นที่รู้กันอยู่เสมอในนักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกเลยมาแต่ไหนแต่ไรว่าจะทำให้ประเทศพังทั้งคู่แล้วคนที่เจ็บที่สุดคือคนคนตั้งกำแพงภาษี
ค่ะ
เพราะคนที่ตั้งก่อนเนี่ยคือคนที่ต้องต้องเก็บภาษีไงแต่อย่างว่า
อืม
ก็เลยเคยเคยคุยคุณทีต้าแล้วเพราะว่าตัวของทรัมป์เองเนี่ยไปลดภาษีให้กับคนรวย แต่แล้วเขาต้องเก็บภาษีสุดท้ายจะเหลือประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เนี้ย แต่มันก็เกิดมันก็เกิดยังมีปัญหาอยู่นะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดจีนเขาไม่เล่นกับคุณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะ เฮ้ยสนุกให้ห้าสิบสนุกสนุกมาเล่นกันหน่อย สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาเขาเกิดเป็นผู้นำเกมนี้ขึ้นมาแทนคุณล่ะ คุณจะว่ายังไงถ้าคุณจะลดเขาเขาเหลือสามสิบเอ้าคิดไม่เอาละเหลือยี่สิบห้าแต่เขาไม่ลดให้คุณนะ แล้วคุณจะทำยังไง แต่จีนเขาไม่สนใจเพราะว่าเขาบังคับคนของเขาได้ แล้วเขามีเงินกองอยู่ประเทศเยอะแยะ ห้าหกห้าหกธนาคารของโลกเบอร์หนึ่งถึงหกเนี่ยเป็นของจีนหมด แล้วคุณจะสู้เขาได้ยังไง ใช่ไหม เออมันก็ต้องดูนะว่าสายป่านใครจะยาวกว่ากันเนี่ยก็ต้องดูกันต่อไป แต่เขาแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วประเทศที่เป็น ประเทศประชาธิปไตยทั่วไปเนี่ยความรู้สึกในการเรียกว่าความอ่อนไหวต่อความเปลี่ยนแปลงมันสูงกว่ามันอดทนสู้ฝ่ายจีนฝ่ายรัสเซียไม่ได้หรอก คุณจะไปก่อนตรงนี้แต่ถ้าคุณบอกคนอเมริกันให้ให้สยบได้นะโอเคนะผมเชื่อแต่ไม่เดี๋ยวนี้มันเดินกันวุ่นไปหมดแล้วยากยากอยู่ครับ
ค่ะ ทีนี้คือถ้ามองในเชิงของภูมิรัฐศาสตร์นะคะ ให้เข้าใจสิ่งที่เป็นความเสี่ยงจากภูมิเศรษฐศาสตร์ที่เกิดขึ้นนะคะ มีสงครามการค้า มีการตั้งกำแพงภาษีระหว่างกันเศรษฐกิจอาจจะย่ำแย่ มันนำไปสู่สงครามได้ยังไงคะ อาจจะให้อาจารย์พงศกรเล่าเพื่อเปรียบเทียบเชิงประวัติศาสตร์นะคะ ในช่วงตั้งแต่เกิดเศรษฐกิจตกต่ำ เกิดกำแพงภาษีในช่วง หนึ่งเก้าสองเก้า หนึ่งเก้าสามศูนย์ กับสงครามโลกครั้งที่สองที่ไปเกิดขึ้นในช่วงปีประมาณ หนึ่งเก้าสามเก้า นะคะ ข้อมูล ที่ระบุ ในช่วง อดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันทำไมสงครามภาษีกลายเป็นสงครามโลก
สงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับเอาเอาต้นเหตุมันไม่ต้องไปดูว่าสุดท้ายแล้วฮิตเลอร์ขึ้นมาอะไรก็แล้วแต่นะอันนั้นเป็นเป็นเป็นไปเรียกว่าอะไรผลไฟได้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นโอเคสนธิสัญญาแวร์ซายบีบเยอรมันไว้จริง แต่สิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่ในเยอรมันสมัยนั้นเนี่ยมันอยู่สองเรื่องใหญ่ๆเรื่องที่หนึ่งคือเจอกำแพงภาษี เขาขายของไปที่สหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศสไม่ได้ เรื่องที่สองก็คืออาณานิคมในแอฟริกาใต้ถูกถูก ฝ่ายสัมพันธมิตรเนี่ยเอาไปหมดตัวเองก็ไม่คือตลาดเข้ายุโรปก็ไม่ได้ แล้วไอ้ประเทศบริวารเนี่ยก็คือประเทศที่จะเป็นตลาดให้เขาอะก็ไม่ได้อีก
ค่ะ
สุดท้ายก็ ก็ลำบากกว่าเพื่อนไงพอลำบากปั๊บเนี่ยคนลำบากเนี่ยจะหันไปหาฝ่ายขวา ฝ่ายขวาเขาจะเหมือนกับผู้ประชานิยมอะเขาจะบอกเนี่ยทำอย่างผมเนี่ยรับรองว่าทุกอย่างจบ แล้วก็จะใช้ความรุนแรงก็ก็สมควรจะรุนแรงอยู่เพราะสุ
พรรคการเมืองฝ่ายขวาในประเทศถูกไหมคะ
ใช่ใช่ก็เลย อันนี้ก็ฮิตเลอร์ขึ้นมาได้ แต่อย่าว่าเหมือนเป็น trick นะเพราะว่าพรรคการเมืองฝ่ายที่จะมาต่อสู้เขาก็ไปแอบเผารัฐสภาเสียแล้วก็ถูกจับหมดเลยหรือเขาอยู่พรรคเดียวที่จะลงเลือกตั้งก็ชนะทั้งชาติเลยใช่ไหมโอเคนั่นก็เป็น trick ของเขาแต่ว่าโดยพื้นฐานคนเยอรมันชอบมาก เอางี้ออกเริ่มสายจนวินาทีสุดท้ายยังรักฮิตเลอร์อยู่เพราะฮิตเลอร์คือคนที่นำเขาเรียกความหวังมาให้เขาอะ แล้วคุณดูสิในในตอนนี้ในยุโรปเนี่ยขวานี่มาแรงกับทุกประเทศเลยอย่างฝรั่งเศสอย่างเยอรมันต่างๆก็ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์นี้ขึ้นมาสูงมากซึ่งเดิมเนี่ยคนในยุโรปเนี่ยจะเป็นกลางหรือกลางซ้ายกลางขวาจะไม่มีขวาจัด ตอนนี้มามาขึ้นมาเยอะแล้วเพื่อจะบอกว่าผู้อพยพมันไม่ดียังไงอย่างที่แว่นไปเที่ยว ไปเที่ยว อบรมพวก ผู้นำยุโรปอ่ะคุณ คุณไปสนใจมาพวกอพยพคุณบอกแว่นที่พูดเลยนะว่าจีนกับรัสเซียไม่ใช่ศัตรูนะของยุโรปนะไม่ใช่นะ แต่ไปอยู่ในประเทศยุโรปเองก็คือพวกอพยพ อะไรเงี้ยก็เออไปกันใหญ่เลยแต่นี่มันก็เลย เลยเกิดความ ปั่นป่วนขวาเนี่ยจะมาเพราะว่าแวนเขาอยากให้ขวาฝ่ายขวามาเพราะเขาเป็นขวาใช่ไหม เขาอยากให้พวกเขามาจะได้คุยกันรู้เรื่องแต่จะไล่ผู้อพยพออกไปไล่พวกผิวสีผิวแปลกๆคนจะนอกประเทศให้หมดคือ ฟังแล้วเหมือนพวกอารยันของฮิตเลอร์ไหม ผิวขาวผมทองตาสีฟ้าแบบฮิตเลอร์ไหมฮิตเลอร์ผิวผมดำนะแต่ว่าคนอื่นเนี่ยให้ผมทอง นี่ก็คือแนวคิดแบบเป็นชาติพันธุ์นิยมเหมือนกับสมัยนาซีเป๊ะเลย มันก็เกิดจากฝ่ายขวาจัดนี่แหละซึ่งเขาพยายามยุโรปพยายามจะกดไว้ไม่ให้มันไม่โต แต่ตอนนี้เนื่องจากว่ามันอดอยากลำบากแล้วพวกนี้ก็จะให้ความหวังง่ายไงเขาก็จะหามาทางนี้เพราะทางอื่นเนี่ยเขาต้องแก้ด้วยวิธีการทางวิชาการให้คนฟังไม่เข้าใจ มันจะมาได้ง่ายดังนั้นเนี่ยหนึ่งสองและเรื่องที่สามก็คือที่มันเกิดสงครามเนี่ยก็คือ ตัวของ น้ำมัน เพราะว่าตัวของพันธมิตรไปไปไปบล็อกน้ำมันไปหมดทั่วทั้งโลก ก็ทำให้เกิดการ crash มาแล้วน้ำมันนี่ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ย จำเป็นจะต้องบุกเพิร์ลฮาร์เบอร์ เอาเอา พูดง่ายๆก็คือความลำบากของการขึ้น tariff เนี่ยทำให้ข้าวของขายไม่ได้ทำให้ฝ่ายขวาเนี่ยสามารถจะมีเสียงขึ้นมากๆและฝ่ายขวาจะตัดสินใจการทำสงครามง่ายกว่าฝ่ายอื่น
อืม
นะครับ